นี่ก็ไปประกวดติดฟ้ามา อืมตก ตกรอบสิบคนสุดท้าย แล้วก็มาได้ปีมาได้มิสมิโมปีที่แล้ว
และนี่คือการเปิดตัวมงกุฎเพชรมณีนาคราชประจำปี สองพันยี่สิบ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ โดย Miss Mimosa Queen Thailand ปี สองพันสิบเก้า นะคะ
น้ำเนิร์ด
ที่ทำหน้าที่เชิญมงกุฎในปีนี้
ชื่อน้ำเนิร์ดผัวเป็นทอมดา
คุณเนิร์ส ปริยาลักษณ์เสถียรบุญนั่นเองค่ะ
แต่เลิกกันเลิกกันละ
และขอขอบคุณผู้ที่รังสรรค์โชว์สุดอลังการเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพิ่งเลิกนะ
คุณเนิร์สจะอยู่กับเราก่อนนะคะ สง่างามและสวยงามมากทั้งสองโชว์นะคะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับภาพลักษณ์และพัฒนาบุคลิกภาพในนามจริตครูตุ้ย
เนี่ยเห็นไหมมันหมุน เนี่ย
Image Expert อาจารย์ ดอกเตอร์อภิโชติเกตแก้ว หรือว่าครูตุ้ยปรบมือกับท่านด้วยนะคะ ท่านอยู่ในงานกับเรา และนี่ก็คือคุณเนิร์สสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะ
สวยงามมากๆ เป็นไงคะ โชว์เมื่อกี้จบไปแล้ว รู้สึกไงบ้าง
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ค่ะ แล้วก็ มงกุฎปีนี้งดงามมากๆนะคะ
ค่ะ เราไปใกล้ๆมงกุฎกันดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
นี่ สวยงามจริงๆนะคะ หนักไหมคะ
ก็ หนักค่ะ แต่ว่าสามารถสวมใส่ได้ค่ะ
นะ แล้วก็จะใครจะได้ครองมงกุฎกันก็ต้องติดตามกันในเดือนหน้าจะมีคนเดียวเท่านั้นที่เหมาะสมกับมงกุฎนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราได้เห็นมงกุฎเพชรมณีนาคราชประจำปีนี้ไปเรียบร้อยนะคะ อยากจะถามความรู้สึกของเนิร์สสักนิดหนึ่ง หลังจากที่เราได้รับตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า รู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็เราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเนิร์ดและก็ครอบครัวของเนิร์ดมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมสาธารณะหรือสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างสถานการณ์โควิดนะคะเราก็ได้มีโอกาสนะคะไปแจกอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะที่เชียงใหม่นะคะ
อืม
นะคะแล้วก็ไปแจกอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับคณะแพทย์และก็พยาบาลค่ะ
ค่ะสวยแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยมีอะไรอยากจะแนะนำหรือจะบอกน้องๆที่เข้าประกวดในปีนี้บ้างคะ
ค่ะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเวที Miss Mimosa เนี่ยเป็นเวทีที่สวยอย่างเดียวไม่ได้เพราะเวทีของเราเป็นเวทีที่สวยแล้วต้องมีสาระด้วยจะต้องเป็นคนที่สวยเก่งและก็มีจิตสาธารณะทำโครงการหรือทำประโยชน์สู่สังคมนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้ามาเป็นสี่สิบสาวงามแล้วสิ่งที่เนิร์ดอยากจะบอกนะคะก็คืออยากจะให้ทำทุกวินาทีให้มันเต็มที่ให้คุ้มค่าที่สุดเพราะว่ามงกุฎมีแค่อันเดียวดังนั้นนะคะเราจะต้องเป็นเพชรที่ถูกเจียระไนและส่องแสงให้คณะกรรมการเนี่ยเล็งเห็นถึงศักยภาพของเราให้ได้มากที่สุดและนี่แหละค่ะคุณถึงจะคู่ควรกับมงกุฎนาคราชอันนี้นะคะ
นี่น้องๆฟังไว้นะคะอ่ะปรบมือหน่อยค่ะขอบคุณคุณเนิร์สด้วยนะคะปรียาลักษณ์เสถียรบุญ Miss Mimosa Queen Thailand ปี สองพันสิบเก้า หน้าที่ในงานวันนี้ไม่หมดนะคะเนิร์สอยู่เป็นเพื่อนลิซ่าบนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวขยับไปด้านนู้นได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแขกคนสำคัญอีกหนึ่งท่านมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะคะเป็นผู้ที่
ได้ค่ะ